สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้เข้าสองฮานอยครับผมเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติแปดหนึ่งสามแปดหกเข้าแปดหกหกแปดนะ อยู่ในหกคู่อยู่นะครับผม แล้วก็เข้าเป็นฮานอยพิเศษนะครับผมพิเศษนะเข้าบนล่างเลยนะ พิเศษสามศูนย์กับสามเก้านะบนล่างเลย แต่ว่าผล ผลนะผมเอาไปวางไว้ไหนแล้วหาไม่เจอครับผม หาไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผมสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ก็เข้าวันละสองนอยนะ สองนอยสามนอย ถ้าเมื่อวานนี้ฮานอยเฉพาะกิจเจาะเข้านะ นอถ้าเจาะเข้านี่เข้าสามนอยนะเสียดายน้อยเฉพาะกิจเจาะไม่มา อ่ะมาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจเด่นวันนี้สามกับหนึ่ง วันนี้ขอให้ไหลสามนะวันนี้ สามแปด สามเก้า สามสี่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ตัวกันนะครับผมสามหก หนึ่งหก สามศูนย์สามเจ็ด ตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้นสามแปด สามเก้าสามสี่ แล้วก็หนึ่ง อืมหนึ่งสี่ สามแปดสามเก้าสามสี่หนึ่งสี่นะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมนะจบไปแล้วเนาะต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับผมสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับผม เจ็ดหก สามสี่สามห้า สามหกวันนี้จับเม็ดเดียวไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับผมผมให้สามกับเจ็ดนะจับสามเจ็ดไว้ด้วยนะ สามห้าน้อยเลยครับผมนะวันนี้เด่นเหมือนกันนะสามกับเจ็ดนะ เจ็ดหนึ่งเนาะ สามหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ตัวฟันนะครับผมเป็น เป็นเลขเจ็ดนะ จะเบิ้ลไหมหน่อยพิเศษเนี่ย ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับผมนะ เจ็ดเจ็ดนะ ติดไปด้วยตัวหนึ่งนะเจ็ดเจ็ดมา กลัวเบิ้ล ตัวเน้นก็จะมี เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็สามห้าครับผม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกสามห้านะครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยพิเศษ ต่อไปนะครับผมเป็นฮานอยปกติ สามนะครับผมสามกับเจ็ดเนาะ สามกับเจ็ดสามแปดสามเก้า สามศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ตัวกันนะครับ สามหกเจ็ดหก สามสองแล้วก็เจ็ดสองนะครับผม ตัวเน้นก็จะมีสามแปด สามเก้าสามศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตัวฟันเนาะเป็นเลขสาม ขอให้ไหลสามมาเลยมาเลยวันนี้นะ หวยลาวก็สามเนาะ ขอให้ไปถึงหวยลาวแล้วนะ วันนี้นะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยปกติ สามกับเจ็ดเนาะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอย วี ไอ พี ครับผม สามกับเจ็ดนะครับผม สามหกสาม สามหก สามแปด สามศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ ตัวกันนะครับก็จะมีสามสี่ เจ็ดสี่ สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งสามเก้านะครับ วันนี้จับเม็ดเดียวไปด้วยนะครับผมเจ็ดสามสามเจ็ดนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสาม ตัวเน้นก็จะมีสามหก สามแปด สามศูนย์ เจ็ดหก สามหก สามแปด สามศูนย์ แล้วก็เจ็ดหกนะครับผม สำหรับสำหรับฮานอยสูตรสูตรแยกหน่อยครับผมครับผมนะก็ จบลงไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ครับผม สามตัวเลขวันนี้อ่าเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ให้สามสี่ห้านะไม่มาเลยมาแต่สามตัวเดียวอืม สี่ห้าไม่มา วันนี้ก็จะมีเลขสาม เลขเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็ อะไรดีเนาะ ห้าหรือหกดี สามเจ็ด อืมหกมาทุกคน นะสามฮานอยวันนี้นะสามเจ็ดหกนะ ลองดู ก็ขอให้มีมาครับผมวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ